ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ BTS อ่อนนุชนะคะ พอดีว่าวันนี้เรามาทำธุระแถวๆนี้ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำสักที นั่นก็คือการเดินจาก BTS อ่อนนุชกลับไปที่ BTS สยาม ระยะทางอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลนะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินกันอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงกับอีก 8 นาทีนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเราจะเดินไปถึงสยามไหวไหม แล้วก็บรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางพร้อมกันเลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:19 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกดนาฬิกาไปเริ่มเดินกันเลย ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเลิกงานแล้วนะคะ ก็คือ 5 โมงกว่า คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงโซน BTS อ่อนนุชนะ แต่ว่าก็จะมีขายของข้างทางแล้วก็มีคนเดินเป็นเพื่อนเราไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ตรงข้ามเป็นโลตัสอ่อนนุชนะคะทุกคน รถก็เริ่มเยอะแล้ว วิซอยนี้ของกินเยอะมากทุกคน ไหนๆตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปเราก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆคุย เราชื่อซาโยนะคะ เราเป็นคนทำ YouTube หน้าใหม่ จริงๆเหตุผลที่เราทำ YouTube อ่ะมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะชอบไปนู่นนี่นั่นโน่นใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าสถานที่ใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย เราอ่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้รู้กันนะคะ จริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของเราอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มี skill ด้านนี้เลยรู้ปะแบบเราตัดต่อไม่เป็น ไม่รู้แม้กระทั่งว่าแบบเวลาเราถ่ายเราต้องใช้ไฟล์อะไร หรือว่าใช้ขนาดเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์เลยจริงๆ แต่ว่าทุกๆเสียงตอบรับจากเพื่อนๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการช่วยกดไลค์การช่วยคอมเมนต์อ่ะก็เป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามถนนที่สี่แยกอ่อนนุชนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแดดประเทศไทยเวลา 5 โมงนะคะทุกคน น่ากลัวมาก ฝั่งตรงข้ามเราในตอนนี้ก็จะเป็นร้าน Best Beef นะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยกินไหม ร้าน Best Beef คือร้านในตำนานเลยนะทุกคน เป็นเนื้อย่างเป็นหมูย่างเนี่ยเราก็จะมีแบบมีซีฟู้ด ซึ่งแบบเราอะแต่ก่อนเรียนมหาลัยอะชอบมากินมาก ต่อให้อยู่ไกลจากมหาลัยแค่ไหน ก็จะมีความพยายามมาจนได้นะคะ ตอนนี้ทางค่อนข้างลึกลับใช้ได้เลยนะคะ อ๋อแล้วตรงนี้คืออู่ของรถสองแถวแน่เลยทุกคน ทางลึกลับมากทุกคน แต่ถ้ามากลางคืนอาจจะมืดนิดหนึ่งนะคะต้องระวัง เราว่าสะพานนี้เขาน่าจะเพิ่งทำใหม่แน่เลยค่ะทุกคนยังมีความใหม่อยู่เลย อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขากำลังสร้างอะไรอยู่แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นทางเดินริมน้ำหรือเป็นท่าเรือแน่เลยทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือพระโขนงกันแล้วนะคะเราเดินมากันยังไม่ถึง1 กิโลเลยทุกคน <laughs> ประมาณ16 นาทีเองนะคะเดี๋ยวเดินกันต่อ วิทุกคนวันนี้ฟ้าสวยมาก น้องคนนี้เกินเรื่องเกินราวมากๆนะทุกคนเห็นน้องไหมฟินมาก <laughs> น่ารักโอ้ยมีขี้เกียจโชว์หนึ่งกลุ่ม เมื่อกี้เหมือนเกาะแมวเลยทุกคนน้องเต็มเลย <laughs> หลังเสาก็มีแอบอยู่อีกหนึ่งตัวเยอะมาก คิดถึงบรรยากาศร้านรองเท้าแบบนี้มากเลยทุกคนจริงๆกรุงเทพอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะทุกคนช่วงนี้เพราะว่าเป็นเดือนเมษาแต่เราคิดว่าพอพระอาทิตย์เริ่มใกล้ๆจะตกดินหรือว่าเป็นเวลาแบบเนี้ยลมก็ค่อนข้างแรงนะคะก็แบบสามารถเดินได้แบบสบายๆเลยนะอุ้ยนาฬิการ้อง นาฬิกาโชว์ว่าตอนนี้เราเดินไป1 ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่1 ชั่วโมง1 กิโลแล้วนะคะ มีคาเฟ่ตรงนี้ตั้งอยู่ด้วยนะคะใกล้ๆพระโขนงก็คือมีแมวด้วยทุกคนดูดิเป็นโฮสเทลด้วยนะคะ อุ้ยหอมมากเลยทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือ มีกระเป๋าขายเยอะมากทุกคนน่าจะเป็นร้านเจ้าแห่งกระเป๋า ช่วงที่ผ่านมาทุกคนเราอ่ะเห็นกระแสการ burnout ของหลายๆอาชีพเยอะมากเลยนะคะแล้วเราอ่ะก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าจริงๆเราอ่ะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องอาการ burnout เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราไม่สดชื่นเลยอ่ะเราแบบเราเหนื่อยแต่เราไม่รู้ว่าเราเหนื่อยอะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราหมดไฟเราแบบไม่อยากทำอะไรแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนเนี้ยมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางยังไงแบบจะจุดหมายปลายทางจะเป็นอะไรซึ่ง ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ W District กันแล้วนะคะ ก็เป็นเหมือน Community Mall นะทุกคนใกล้ๆกับ BTS พระโขนงนะคะจะมีร้านไอติมสุดฮิตก็คือร้านไอติมลินทาโร่นะคะ เราสั่งมาเป็นรสชาเขียวกับชาไทยโมจินะทุกคน ก็คือใส่โคนเป็นรสเมเปิ้ลนะคะ วิชาเขียวเข้มข้นมากอะ อร่อยค่ะสดชื่นมากเลย ข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็น BTS พระโขนงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เดินมา 1.97 กิโลแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศป้ายรถเมล์ตรง BTS พระโขนงนะคะทุกคน มีขายของกินด้วย ทุกคนร้านยาที่นี่ใหญ่มากนะคะ สยามฟาร์มาซี ตรง BTS พระโขนงเลยนะ รถติดมากทุกคน โรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะ เราถึงโรงพยาบาลสุขุมวิทกันแล้ว อีกแป๊บเดียวน่าจะถึงสถานี BTS เอกมัยนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำ ก็เดี๋ยวไปแวะเกตเวย์เอกมัยกันแป๊บหนึ่งนะคะ ตึกใหญ่ๆสีน้ำตาลฝั่งตรงข้าม BTS ตรงนี้คือเกตเวย์เอกมัยนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องข้าม BTS ไปนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัดธาตุทองแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าสวยมาก เกตเวย์เอกมัย ขอบคุณห้างเกตเวย์เอกมัยมากๆที่สนับสนุนห้องน้ำให้เรานะคะ ห้องน้ำสะอาดมากๆเลยทุกคน หลังจากที่ได้เข้าไปสัมผัสแอร์มาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ก็รู้สึกมีพลังเลย ก็เดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนะคะ นาฬิกาบอกว่าเราเดินมาประมาณ 3 กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงข้ามเราก็จะเป็นเมเจอร์เอกมัยนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัย ร้านนี้เท่จังเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ มาที่นี่เราคิดถึงตอนสมัยเด็กเลยอะทุกคนที่แบบว่าโรงเรียนจะพาเรามาเที่ยวที่นี่กันเสมอๆเลย ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนก็แต่ว่าหนทางของเราอ่ะยังอีกยาวไกลเลย เพราะฉะนั้นเราหาเรื่องมาคุยกันดีกว่า สภาวะช่วงเนี้ยเป็นเหมือนกระแสความ burnout ของคนอ่ะมันเริ่มมาใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็ได้สังเกตกับตัวเองว่ามันมีช่วงที่เราอ่ะเป็นคล้ายๆอาการที่เขาบอกว่ามันคือ burnout เลย ก็คือรู้สึกล้ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ แบบไม่มีแรงจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยมีไอเดียสร้างสรรค์ขนาดเราอ่ะที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube นะคะ เราอ่ะก็รู้สึกว่าแบบไฟในการทำ YouTube ของเราอ่ะมันไม่เท่าเดิมเลยนะ แรกๆอ่ะมันแบบมันมีไฟลุกลุกแบบลุกเลยทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยคือเหมือนแบบมันก็ลดลง เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่เราอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองว่าคลิปที่เราทำออกมา มันจะดีไหม มันจะโอเคไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะตั้งความหวังไว้ค่อนข้างเยอะ บางทีก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่เราใช้เวลาในการทุ่มทำลงไปอ่ะ มันจะเกิดประโยชน์จริงๆไหม จนแบบเราอะได้ไปคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาแชร์มุมมองในเรื่อง burnout มา แล้วเราอะรู้สึกว่าเขาแชร์ได้ดีมาก แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เราก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งพี่คนเนี้ยที่เราไปคุยด้วยเขาทำอาชีพเป็น content creator นะคะ เขาบอกว่าจริงๆ แล้วอาชีพ content creator เป็นอาชีพที่มีภาวะ burnout ค่อนข้างสูงมากๆ เพราะว่าอาชีพเนี้ยทุกคนต้องทำงานภายใต้ความกดดัน ความที่กระแสคอนเทนต์ทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไว แล้วตอนเนี้ยก็คือมี content creator หน้าใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลย ด้วยความที่ทุกคนมีแค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ก็สามารถทำคอนเทนต์ลงแพลตฟอร์มออนไลน์ได้หมดเลย มีแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา เมื่อไม่กี่ปีมานี้มี TikTok ที่เกิดขึ้นไวมากทำให้เทรนด์ก็เปลี่ยนไป content creator ก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ skill ใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็ content creator อ่ะก็ต้องเป็นแบบงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนก็ต้องพยายามรีดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมาตลอดเวลาเพื่อแข่งขันกัน ก็เลยยิ่งทำให้แบบสร้างความกดดันมากๆเลย แล้วก็พวกค่าชี้วัดอย่างเช่นว่าแบบยอดไลค์ยอด follow ยอด sub ยอดคอมเมนต์ก็คือชี้วัดเป๊ะๆเลยอ่ะยิ่งทำให้เราก็จะสามารถเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ content creator คนอื่น หรือคนอื่นที่อยู่ในอาชีพเดียวกันได้ง่ายขึ้น เลยไม่แปลกที่สภาวะ burnout อ่ะจะเกิดได้บ่อยๆเลยนะคะ แต่เราคิดว่านอกจากอาชีพ content creator อาชีพอื่นก็มีสภาวะ burnout ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในตอนนี้โลกของเราอ่ะมันหมุนไวมากทุกคนกระแสมันเปลี่ยนเร็วมากทำให้ทุกคนอ่ะก็ต้องเปลี่ยนตามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้เท่าทันแล้วก็จะได้หาวิธีรับมือได้นะคะ โอ้ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตึกT1ของคุณตันแล้วนะคะ มีรูปปั้นแกอยู่ด้วย พอมาถึงทองหล่อก็จะเริ่มเห็นร้านที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ตอนนี้เรามาถึงบันได BTS ทองหล่อแล้ว หรือว่าเราจะขึ้นไปดีทุกคน ไม่ได้เราต้องเดินต่อนะคะ 3 กิโลกว่าๆแล้วนะคะ ยังไม่พ้น BTS ทองหล่อนะคะล่อตาล่อใจสุดๆ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเดินไปกันต่อเรายังเดินไหวอยู่ ฟ้าจะมืดประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าทางไม่เปลี่ยวนะทุกคนมีคนแบบเดินผ่านไปผ่านมากับเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ทางเดินง่ายมากฟุตบาทโอเคเลยค่ะ ร้านนี้ดูน่ากินมากทุกคน เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านขายข้าวหมูแดงนะคะ
หมูแดงฉ่ำๆมากทุกคน เราโดนหมูแดงนี้ตกก็เลยต้องแวะชิมกันหน่อย
ตอนนี้เราก็กินข้าวจากร้าน Chopstick เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน แนะนำมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 40แล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย ก็เดินกันต่อไปนะคะ เร่งฝีเท้านิดนึงค่ะรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเดินอ้อยอิ่งไปนิดนึง ตึกตรงข้ามนี้สวยมากทุกคนเป็นธนาคาร SCB นะคะ จริงๆถนนเส้นสุขุมวิทเราว่าเป็นทางที่แบบเดินค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่เปี่ยวเลยนะทุกคนมีคนเดินกับเราตลอดเวลาเลยมีรถที่ติดอยู่บนท้องถนนเป็นเพื่อนด้วย เอาจริงเราว่าแบบคนเข้าใจผิดได้ง่ายมากๆเลยนะอย่างเช่นเราตอนนั้นที่แบบนัดกับเพื่อนที่อารีอ่ะแล้วถนนอ่ะมันมีเขียนว่าถนนอารีแต่ว่าคนอื่นอ่ะอยู่ที่แบบ BTS อารีหรือย่านอารีตรงนู้นถ้าเวลานัดกันอย่าลืมนัดกันดีๆนะว่าอารีไหน ใกล้จะถึง BTS พร้อมพงษ์แล้วนะคะทุกคน ถึงตึก UOB ก็รู้ได้เลยนะคะว่าเราจะถึง BTS พร้อมพงษ์กันแล้วข้างหน้านี้เลย ถึงแล้วจ้าพร้อมพงษ์เช็ค ตอนนี้ก็นาฬิกาบอกว่าเราเดินมาเป็นระยะทางประมาณ5กิโลกว่าๆแล้วนะคะ สวนเบญจสิริ เราว่าน่าจะประมาณครึ่งทางได้แหละเริ่มที่จะเมื่อยแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวแวะเดินชมสวนแล้วก็ขอนั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาน่าจะครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยขอแวะนั่งพักที่สวนเบญจสิริแป๊บหนึ่งนะคะเรายังไม่ได้เล่าทุกคนฟังเลยว่าเมื่อกี้ที่เราเดินมาอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ31องศานะแต่ feel like ประมาณ32ก็ร้อนๆนิดนึงนะคะแต่ว่าก็โอเคอยู่เพราะว่ามีลมมาเรื่อยๆไหนๆก็นั่งแหละก็เลยมาชวนคุยต่อดีกว่าถึงวิธีการรับมือของสภาวะ burnout นะคะก็พี่ content creator คนนั้นนะก็ได้แชร์วิธีการรับมือให้เราแล้วเราอ่ะก็ลองเอามาทำจริงๆก็ค้นพบว่ามันมีวิธีที่แบบเราคิดว่ามันโอเคเราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อเป็นไอเดีย สำหรับที่พี่เขาแชร์มานะคะสิ่งที่เราคิดว่าเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดเลยก็คือคอยหมั่นเช็คตัวเองว่าแบบตอนนั้นอะตัวเองมีสภาวะอยู่ในแบบไหนบ้างเช่นว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยง่ายผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าอ่อนเพลียอ่อนล้ารู้สึกหมดไฟไม่มีกำลังใจก็จะเป็นหนึ่งใน red flag ในการเตือนเราว่าอันนี้แปลว่าเราเริ่มมีสภาวะที่ไม่ปกติแล้วเราต้องอย่าทำแต่งานจนลืมโฟกัสกับตัวเองด้วยนะคะต่อมาแบ่งเวลาให้ตัวเองได้รับการพักผ่อนว่าที่ผ่านมาที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราได้พักผ่อนแบบเต็มที่หรือเพียงพอแล้วหรือยังถ้ายังไม่พออ่ะให้ลองพักผ่อนดูก่อนเพราะเราอ่ะเคยเป็นนะทุกคนแบบอยู่ดีๆช่วงนั้นนะรู้สึกว่าแบบอารมณ์ขุ่นมัวแบบว่าไม่ happy ไม่ร่าเริงเหมือนเดิมแล้วจริงๆอ่ะเราก็ไฟเอาว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ยเราไม่ได้ burnout นะเราแค่นอนไม่พอ พอเราอะกลับไปพักผ่อนแล้วว่านอนอย่างเงี้ยคือเราดีขึ้นโดยที่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีอันต่อมาก็คือเรา balance ชีวิตดีหรือเปล่าเราได้ให้เวลาตัวเองในการที่ไปทำสิ่งอื่นอย่างเช่นแบบได้ไปออกกำลังกายไหมหรือว่าได้ไปเจอเพื่อนหรือได้ทำแบบงานอดิเรกที่เราชอบบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นเราอย่างเงี้ยชอบไปวิ่งสวน เพราะว่าทุกครั้งที่เราออกไปวิ่งสวนอะหลังจากวิ่งเสร็จอะเรารู้สึกสดชื่นจริงๆนะทุกคนพอเราสดชื่นแล้วสมองเราจะปลอดโปร่งปลอดโปร่งแล้วอารมณ์ดีพออารมณ์ดีเสร็จปุ๊บอะคิดงานออกเคยมีครั้งที่แบบเราไปวิ่งที่สวนแล้วอยู่ดีๆก็เกิดไอเดียในขณะวิ่งอะจนเราต้องหยุดวิ่งเราก็มานั่งจดไอเดียก่อนเพราะว่าเดี๋ยววิ่งไปแล้วเราลืมการออกกำลังกายก็จะเป็นการช่วยเพิ่มพลังงานให้เราทำงานได้มากขึ้นจริงๆนะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เราว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือการกินอาหารที่ดีการกินอาหารที่ดีมันก็ช่วยให้แบบสุขภาพเราดีไม่เจ็บป่วยบ่อยก็ทำให้งานเรา productive ขึ้นเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็ตรงตามสิ่งที่เราวางไว้ไม่ต้องถูกขัดจังหวะด้วยการเจ็บป่วยอย่างแบบเราอ่ะปกติเวลาเนี้ยก็จะนั่งอยู่หน้าคอมอยู่นะคะแต่ว่าวันเนี้ยได้ออกมาเดินได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ
Walking, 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 hop, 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 we're on the go. Running, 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 stopping, stopping, time to slow.
มีคนมาวิ่งเต็มเลยทุกคนดูสิ เพิ่งรู้ว่าส่วนนี้ก็คือมีประตูข้างๆที่ทะลุกับเอ็มสเฟียร์ได้เลยนะคะ
Walking,
แอร์เย็นมาก
hand in hand under the sun.
ขอเดินรับแอร์เพิ่มพลังแป๊บหนึ่งนะคะแล้วว่าเดี๋ยวจะเดินออกไปต่อนะคะ BTS ล่อตาล่อใจมากทุกคน <laughs> ค่ะเริ่มหมดแรงแต่ว่ายังสู้อยู่นะคะ
Side to side, step so light, dancing feet through the
พอเดินมาถึงตรงนี้แล้วเรานึกถึงคลิปพาไปดูต้นคริสต์มาสเลยใครที่คิดถึงบรรยากาศช่วงคริสต์มาสหรือว่าคิดถึงต้นคริสต์มาสก็ไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะคะ
day and night. Walking, walking in a line, smiling faces shining bright. Jump over
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสุขุมวิทซอย 22 กันแล้วนะคะซึ่งเรามาค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียวเราเริ่มสตาร์ทจากสุขุมวิทซอย 50 นะคะทุกคนก็หลายซอยอยู่เหมือนกันทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะซอยฝั่งเลขคู่กับเลขคี่เขามีความหมายนะถ้าเราอยู่บนถนนที่อยู่ฝั่งซอยที่เป็นเลขคู่อะแปลว่าถนนเส้นนั้นอะกำลังมุ่งหน้าเข้าหาใจกลางเมืองกรุงเทพนะแต่ถ้าเราอยู่ฝั่งถนนฝั่งที่เป็นซอยฝั่งเลขคี่ก็คือถนนนั้นอะกำลังจะมุ่งหน้าออกจากตัวเมืองกรุงเทพค่ะ
Jump over the puddle, step on the stone, walking, walking all
จริงๆตั้งแต่เราเดินจากอ่อนนุชมาเรื่อยๆอะทุกคนเหมือนพอยิ่งเราเดินเข้ามาในเมืองมากขึ้นเรื่อยๆอะบรรยากาศก็จะเริ่มคึกคักแบบเห็นได้ชัดขึ้นเลยนะคะ
Alone with a friend through the park, by the tree.
เข้ามาแล้วตึก Exchange Tower เดี๋ยวไปหาบันไดเลื่อนขึ้นก่อนนะจ๊ะ
Let's go walking, walking, explore The world, little by little.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะคะ เราก็อยู่กันที่แยก BTS อโศก ด้านหน้าก็จะเป็นห้าง Terminal 21 แล้ว ไม่แน่ใจว่า Terminal เขามีเทศกาลอะไรน่ารักดีทุกคน เราเดินเข้าอาคารไทม์สแควร์นะคะ เพราะว่าเราจะไปซื้อน้ำที่เซเว่น ร่างกายต้องการน้ำเย็นค่ะทุกคน ฟื้นเซเว่นสาขานี้มีที่ต้มมาม่าแบบที่เกาหลีด้วยอะ เมื่อกี้เราก็แวะเติมพลังกินโค้กกันที่เซเว่นแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางต่อแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึง BTS nana แล้วนะคะ ทางเดินก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลย ตอนนี้เรามาถึง BTS nana กันแล้วนะคะทุกคน เราก็เริ่มคิดสงสัยว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วสุขุมวิท1เริ่มต้นที่ตรงไหน ก็เดี๋ยววันนี้เราน่าจะเดินไปเห็นสุขุมวิท1นะคะ ว่าเริ่มต้นที่ตรงไหน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมเป็นตึกออฟฟิศ แต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็จะเป็นเหมือนร้านค้านะคะ ก็จะมีของให้ช้อปปิ้งระหว่างทาง ระหว่างทางที่เราเดินมาก็ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วย่าน nana เป็นย่านที่แบบเหมือนเป็นศูนย์รวมที่เที่ยวกลางคืนของฝรั่งเลยนะคะ เพราะว่าแบบเราจะไม่ค่อยเห็นคนไทยมาเที่ยว nana กัน แต่ว่าต่างชาติมาเที่ยว nana กันเยอะมากเลยนะ จะถึงข้างหน้าโรงแรม JW Marriott นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท2แล้วค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของถนนสุขุมวิทนั่นเอง เราได้เห็นกับตาแล้วนะคะว่าถนนสุขุมวิทเริ่มที่แถวๆ BTS เพลินจิตละกัน หรือว่าจะมีสุขุมวิทซอย0 <laughs> ตรงนี้อาจจะเดินยากนิดนึงนะคะ โอ้ยมีสวนเพลินจิตด้วยอ่ะ ทุกคนที่เราดูข่าวมาตรงเนี้ยเห็นบอกว่ากรุงเทพอ่ะจะทำเป็นเหมือน hawker ที่สิงคโปร์หรือว่าเป็นแบบที่รวมอาหาร street food เข้ามาด้วยกันนะคะ ซึ่งเราว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ และแล้ว BTS เพลินจิตก็มาถึง ตอนนี้ก็อยู่ตรงแยกเพลินจิตแล้วนะคะ ที่ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นตึกปาร์คเวนเจอร์ โหบรรยากาศดีมากทุกคนที่เขาแบบบอกว่าตรงเนี้ยไม่เหมือนอยู่ไทยเลยเหมือนอยู่ต่างประเทศ ทุกคนคะฝั่งตรงข้ามที่เป็นตึกสวยๆตรงเนี้ยคือคาเฟ่ดีออนนะคะ สวยมากเลยอะ BTS ชิดลมแล้ว จริงๆ ตอนนี้เราก็เหลืออีกหนึ่งสถานีนะคะ ที่ก็คือจะเป็นสยามแล้ว ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ อีกนิดเดียวเองทุกคนฮึบๆเราก็เดินอยู่ริมรั้วโรงเรียนมาแตเดอีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มครึ่งแล้ว นาฬิกาบอกว่าเราเดินมาประมาณ 9.62 กิโลนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกสร อมรินทร์นะคะ สภาพตอนนี้ก็คือ ขาตึงมากทุกคน ขนาดเราอะที่ปกติก็มีออกกำลังกายด้วยการวิ่งอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยก็คือเมื่อยแล้วนะ แล้วก็จริงๆอะอยากจะบอกทุกคนว่าแบบสุขภาพสำคัญมากเลยนะ ถึงแล้วเกสรอมรินทร์นะคะทุกคนสวยมากค่ะตอนกลางคืน บรรยากาศการเดินเกสรอมรินทร์ตอนกลางคืนเหมือนแบบ อยู่ ต่างประเทศเลยอะดูดิ วายได้มากทุกคนถ้าอากาศเย็นหน่อยคือแบบฟินค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสี่แยกราชประสงค์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระพรหมเอราวัณก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้ขอพรพระพรหมเอราวัณเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นสกายวอล์กเราก็เดินต่อไปสยามเลยนะ เราอยู่ตรงข้างๆเซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคนเดินมาประมาณ 10 กิโลแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นาฬิกาขึ้นเตือนว่าแบตใกล้หมด ก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องจะอยู่กับเราจนเราถึงสยามไหมนะคะ อันนี้ก็น่ารัก เราก็แวะเข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มาเข้าห้องน้ำล้างมือกันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเดินต่อไปสยามแล้วนะคะ บนสกายวอล์กอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนเราจะถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เราว่าตั้งแต่เขาทำสกายวอล์กอันนี้ใหม่แล้วว่าแบบเดินแล้วมันสดชื่นขึ้นเยอะมากเลยนะคะเพราะเขาแบบเปลี่ยนโทนสีแล้วก็แบบใส่ต้นไม้เข้าไป เราใกล้ถึงมากๆแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้ BTS สยามอยู่ข้างหน้าเราแค่เอื้อมเดียวเองนะคะ อีกนิดเดียวเอง ถ้าไม่นับว่าตอนนี้ขาตึงมากก็ไปต่อได้อีกสบายๆเลยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ BTS สยามแล้ว และนี่คือสยามสแควร์ในยามค่ำคืน ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนิดๆแล้วนะคะ ซึ่งเราอ่ะใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมด 5 ชั่วโมงได้ รวมกินข้าวรวมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก่อนที่น้องกามินจะตุยเย่ไป น้องขึ้นว่าเราเดิน 11 กิโลนะคะ จนถึงสยาม ก็ขาก็ค่อนข้างตึงมากๆเลยนะตอนนี้แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ค่ะ สู้ จริงๆ แล้วเราอยากจะมาแชร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการ burnout นะ ว่าแบบจริงๆอ่ะ burnout มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนนะ เพียงแต่ว่าเมื่อน้องเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราไม่อยากให้เพื่อนๆอ่ะแบบเหมือนไปกังวลกับน้องมาก เราคิดว่ามันคือการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ให้ร่างกายอ่ะมัน heal ตัวเองขึ้นมา โดยที่วิธีในการ heal ตัวเองแต่ละคนอ่ะมันก็จะแตกต่างกันออกไป แนะนำว่าให้ลองดูว่าวิธีไหนที่จะช่วยชาร์จแบตให้เราได้ดีที่สุด การมีเป้าหมายในชีวิตอ่ะจริง ๆ ก็สำคัญนะ แต่ว่าเราว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยอ่ะก็คือการ enjoy สิ่งต่างๆ ในระหว่างทาง ในบางครั้งอ่ะการที่เราตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินไป หรือว่ายากเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้เราท้อตั้งแต่เรายังไม่เริ่ม เราอาจจะลองซอยเป้าหมายเป็นเป้าหมายเล็ก ๆ แล้วก็ค่อยๆทำให้มันสำเร็จไปทีละก้าวเพื่อที่จะมีแรงจูงใจในการทำต่อให้ถึงเป้าหมายใหญ่ที่เราตั้งไว้ก็ได้นะ เพียงแค่เราลองลงมือทำอะไรอย่างหนึ่งอะไม่ว่าอย่างนั้นจะสำเร็จหรือจะไม่สำเร็จอะแต่เราอะก็จะได้สิ่งที่เป็นเหมือนผลตอบแทนระหว่างทาง อย่างเช่นว่าเราอะตัดคลิป YouTube ไม่เป็น แต่เราอยากทำช่อง YouTube เราไม่รู้ว่าวันหนึ่ง YouTube เราจะไปถึงจุดที่เราแบบตั้งเป้าหมายไว้ไหม แต่ในระหว่างทางอะเราก็จะได้skill ที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แฝงมา โดยที่เราอาจจะลืมโฟกัสตรงนี้ไปก็ได้ จริงๆอะชีวิตมันก็เหมือนกับการ connect the dot ที่ว่าตอนเนี้ยเราก็สร้างจุดไว้สร้างไว้เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งอะทุกอย่างอะมันก็จะเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเองได้เลย การเดินทางไปสู่เป้าหมายของเราทุกคนอ่ะก็เหมือนกับการเดินที่เราเดินในวันนี้ ซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกว่าจุดหมายปลายทางอ่ะเราจะเป็นยังไง หรือว่าเราจะเจอกับอะไรในระหว่างทางบ้าง แต่ก็ขอให้ทุกคนอ่ะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางเหมือนกับเรา เราขอให้ทุกคนอย่าหยุดเดิน เราเองก็เป็นหนึ่งคนที่กำลังสู้อยู่ในเส้นทางนี้เหมือนกัน ถ้าเหนื่อยเราก็แค่พัก แต่ขอว่าอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ เพราะว่าถ้าหยุดเดินแล้วอ่ะมันจะ game over ทันทีเลย ก็เดินช้าบ้างก็ได้ หรือว่าเดินเร็วบ้างก็ได้ เดินในจังหวะที่เราไหวเลย เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สู้ไปเหมือนกับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆส่งกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับใครที่อยากแชร์หรือว่าอยากส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Walking, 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 walking. Hop, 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 we're on the go. Running, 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 running. Stopping, stopping, time to slow. Turn around, touch the ground.